พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณแม่กุสุมาลัย อัศวเหม มารดาของนายอัครวัฒน์ อัศวเหม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขต 1 พรรคพลังประชารัฐ และนางสาวสุกัญญา อัศวเหม ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ณ เมรุวัดชัยมงคล ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ ที่เมรุวัดชัยมงคล ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ครอบครัวอัศวเหม จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณแม่กุสุมาลัย อัศวเหม โดยภายในพิธีได้รับเกียรติจากพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมาเป็นประธานทอดผ้าไตรบังสุกุลและวางดอกไม้จันทน์และได้รับความเมตตาจากพระสิทธิพัฒนาธรเจ้าคุณหมูเจ้าคณะอำเภอพระประแดงเจ้าวาดวัดทรงธรรมวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลโดยมีนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานศาสตราจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานนายไพบูลย์นิติตะวันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อนายอาคมรุ่งแจ้งอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้นายชนสวัสดิ์สวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการในฐานะตัวแทนนายวัฒนาสวเหมอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงมหาดไทยพลอากาศโทอนุวัฒน์เพชรพงษ์เจ้ากรมสื่อสารทหารอากาศประธานชนอ29พลอากาศโทต่อพลอเขาย้อยเจ้ากรมสรรพาวุธทหารอากาศพลเรือตรีอดุลพัฒน์ลอยลัดเจ้ากรมสวัสดิการทหารเรือ นายอภิญญาสุจริตานันท์อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนางศศิวิมลอุทัยพันธ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการนางวรรณิดาบุญประคองอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนายธริศสำราญเวชนายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนางรัชนีวรรณสำราญเวชรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการตลอดจนคณะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและคณะชิกสภาอบจเทศบาลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสมุทรปราการและคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดสมุทรปราการร่วมทอดผ้าบังสุกุลรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการจากหน่วยงานองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านแขกผู้มีเกียรติและพ่อค้าประชาชนร่วมไว้อาลัยในครั้งสุดท้ายเป็นจำนวนมากท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องครอบครัวสวเหมที่มาร่วมส่งดวงวิญญาณผู้วายชนสำหรับคุณแม่กุสุมาลัยอัศวเหมเป็นมารดาของบุตรธิดาประกอบไปด้วยนางสาวพรประภัยอัศวเหมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสิงห์บุรีนางสาวสุกัญญาอัศวเหมประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนาวาเอกธนศักดิ์อัศวเหมรองหัวหน้าแผนกงานพิเศษระดมสรรพกำลังและปฏิบัติการหน่วยอำนวยการยุทธวังและงานอำนวยการในพระองค์และนายอัครวัฒน์อัศวเหมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขต1พรรคพลังประชารัฐคุณแม่กุสุมาลัยอัศวเหมจากไปอย่างสงบด้วยโรคชราที่โรงพยาบาลสมุทรปราการเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 สิริอายุรวมได้ 92 ปี
แขกผู้มีเกียรตินะคะได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์โดยใช้บันได ร่วมกับรัฐมนตรีพระราชทานขอบพระคุณพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ท่านท่าน ท่านรองนายกรัฐมนตรี ขอบคุณท่านสสดรยงยุทธสุวรรณบุตรท่านสสถาปกรณ์อยู่เจริญท่านสสไพศาลเกสุวรรณท่านสสรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ดีค่ะขอบพระคุณผู้ช่วยปัทมาดงพฤกษาผู้ใหญ่ชาติขอบพระคุณท่านธีรพล
ได้ยังไงเนี่ยยังไม่ได้เลยนี่ไรซ์เบอร์รี่เนี่ย
ลองให้ลองสลิด ท่านนายกเกษมแซ่ลีค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธงค่ะขอบพระคุณ ฝ่ายทรัพยากร
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน